สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS พร้อมรายงานตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยเล็กซี่กำลังโฟกัสละครไทยเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ต้องบอกเลยค่ะชื่อเรื่องเนี่ยโอ้โหค่อนข้างแปลกนะก็ต้องบอกชื่อเรื่องว่ากรุ่นกลิ่นไอรักดอกเหมยและทำไมต้องมีคำว่าดอกเหมยนั่นหมายความว่าละครเรื่องนี้ต้องเกี่ยวกับจีนด้วยแน่เลยรวมไปถึงโปสเตอร์ของเขาค่ะมีภาพของเจ้าแม่กวนอิมด้วยดารานักแสดงนะฮะเราคุ้นเคยหลากหลายคนไม่ว่าจะเป็นน้องอินดี้อินทัศน์คุณตวงสาวิกานะฮะและดารานักแสดงอีกมากมายเลยค่ะซึ่งวันนี้นะฮะเราฉกตัวนะฮะผู้จัดคนเก่งจากค่ายนะครับมหามงคลฟิล์ม สตูดิโอนะฮะโปรดักชั่นมาพูดคุยกับเรารวมไปถึงทีมนักแสดงจากละครเรื่องกรุ่นกลิ่นไอรักดอกเหมยค่ะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ก่อนอื่นมาทำความรู้จักและแนะนำตัวกันอีกรอบค่ะ
ครับดรซันครับผู้บริหารบริหารมงคลฟิล์มแล้วก็เป็นผู้เขียนบทประพันธ์เรื่องกรุ่นกลิ่นไอรักดอกเหมยเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
ท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดรอีทรัชดาพรเกตเทศค่ะ ก็เป็นผู้บริหารมหามงคลฟิล์มเช่นกันค่ะ แล้วก็ เรื่องนี้นะคะ รับบทแสดง เป็นบวยกั๊กค่ะ
โอ
ก็
้
เรื่องนี้ก็เรียกว่า เป็นสาวผู้ใจร้ายและใจแตกเมื่อวัยสาว แต่ตอนตอนโตมาจะเป็นยังไง นิสัยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ก็ต้องติดตามดูนะคะ
อันนี้ก็เอาชีวิตจริงมาแสดงไหมฮะ
จริงๆแล้วจริงๆเราเล่นเป็นหญิงงามเมืองในเรื่องอะครับแล้วก็มีลูกแล้วมาทิ้งไว้ที่ศาลเจ้าในเรื่องครับ
อ่านี่ นะคะอ่าท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะเค้กธารดีจากคำค่ะในเรื่องนะคะก็จะรับบทเป็นสาวน้อยที่สดใสน่ารัก เวลาที่เป็นเพื่อนกับใครเนี่ยจะรักเพื่อนมาก แล้วก็เวลาที่เพื่อนเนี่ยเสียใจหรือมีเรื่องอะไรก็จะคอย
อ่า ค่ะ
support ค่ะ
อ่าน้องเค้กนะคะก็รักเพื่อนมากในเรื่องนะฮะสาวท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ สารวตีสุขยิ่ง ชื่อเล่นชื่อสุริค่ะ รับบทเป็นสุริในเรื่องค่ะ ตัวละครนี้ก็จะมีนิสัยเป็นมั่นใจอ่อนโยน แล้วก็เป็นเพื่อนผู้หวังดีเสมอมาค่ะ ในก็อาจจะมีซีนนิดหน่อยที่อาจจะดูขี้วีนแต่จริงๆเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ แล้วก็สามารถติดตามสุริได้ในช่องทาง Facebook สุริสารวตีสุขยิ่งและ ไอ จี สุริ underscore สารวตีค่ะ
อ่านะฮะขายของเสร็จสับเลยนะฮะมาหนุ่มคนต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับแอนโทนิโอจุลพงศ์โกเมสครับผมเอ่อชื่อเล่นแอนโทครับผมในเรื่องผมจะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมาจากต่างประเทศครับผมเอ่อนักเรียนที่ไม่มีความเชื่อเหมือนทุกคนเลยครับในเรื่องเอ่อ <laughs> แล้วก็
ไม่มีความเชื่อ
ไม่มีความเชื่อใช่ครับผมผมไม่เชื่อว่าการกินเจมันจะดีอะไรเลยครับผม
นะฮะ โอ
อืม
้อ่า
แล้วก็ผมคิดว่าเนี่ยเราต้องกินเนื้อสัตว์
ค่ะอ่านี่คือความคิดของเด็กที่เรียน
ของฝรั่ง
<laughs> ใช่ครับใช่
เมืองนอกมานะ
อ่า
ครับ
ฮะแบบนี้
ความคิดฝรั่ง
เป็นเป็น character ในละครครับ
อ่า ค่ะครูซันขาเรื่องราวในเรื่องเนี่ยเป็นยังไงคะ
มันเป็นเรื่องที่แม่หลาย ๆ คนนำลูกมาทิ้งไว้ที่ศาลเจ้าแห่งนี้ แล้วก็ทิ้งไว้กับอาจารย์วิโรจน์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งดูแลตรงนี้แล้วเด็กเหล่านี้ก็โตขึ้นมา
อู้หลายคนเลยเหรอทิ้งเด็กหลายคนเลยเหรอฮะ
มีหลายคู่เลยครับหลายคู่ที่เกิดขึ้นใน้เรื่อง
โอ
เหมือนสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
มันเป็นสถานเลี้ยงแบบกระทาพันแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอยู่รอบๆศาลเจ้าเนี่ยครับเกิดขึ้น
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ทั้งหมด แล้วเด็กเมื่อเข้าเทศกาลกินเจเนี่ยทุกคนก็มีความเชื่อว่าทุกคนจะต้องรักษาศีลเกิดขึ้น
ค่ะ
และสิ่งแรกที่เจ้าแม่กวนอิมจะให้พรในเทศกาลกินเจนี้ก็คือลูกทุกคนจะได้กลับมาเจอแม่อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อและเห็นบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่สานสัมพันธ์
ระหว่างไทยจีนด้วย
ไทยจีนด้วย
ครับ ก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจีนครับ
นะฮะ
เพราะว่าผมจำได้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยเคยมาที่ไชน่าทาวน์ทุกปี แล้วก็นำมีเนื้อหาตรงนี้เนี่ยให้ประชาชนได้กล่าวถึงเรื่องของตรงนี้ด้วยครับ
อืมพี่อีทล่ะมีบทบาทหน้าที่ในในส่วนนี้ในส่วนละครทำอะไรบ้างคะ
เอ่อก็นอกจากเอ่อจะเป็นผู้ผู้ควบคุมการผลิตนะคะก็คอย control นักแสดงแล้วก็ดู acting นักแสดงช่วยพี่บดินทร์ดุกแล้วก็เอ่อในเรื่องก็ยังร่วมแสดงเป็นปุยกั๊กนะคะปุยกั๊กก็จะเป็นผู้หญิงที่ตอนสมัยสาวๆก็เป็นเหมือนเขาเรียกนะ
อืม
ผู้หญิงงามเมือง
เอ่อ ผู้หญิงงามเมืองเออ
แล้วก็แล้วก็ไป
อืม
สวยมากตอนสาวๆใช่
ท้อง ท้องแล้วก็นำลูกมาทิ้งไว้ที่ศาลเจ้า
ร้ายดิ
ค่ะ
แต่ก็แอบแต่ก็แอบแปลงตัวมาดูลูกอยู่มามาเป็นแม่ครัว
ร้ายใช่ไหม
อ่า
ในศาลเจ้าอีกทีหนึ่ง
อ๋
อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องมันซ้อนกันนิดหนึ่งครับ
อ
คือคือจริงๆอ่ะมีความร้ายแต่ก็
ค่ะ
มีความรักที่รักลูกมากลูกของอีทในเรื่องก็คือน้องอัพระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่ไงนักแสดงนะหลากหลายท่านเลยค่ะนอกจากน้องอินดี้อินทัศน์แล้วนะฮะอันนี้ระเบียบวาทศิลป์ไหม
ใช่
ใช
น้อง
น้องน้อง
่
ก๊อต
ก๊อตนะคะ
น้องก๊อต
ค่ะแล้วก็น้องอัพ
แล้วก็น้องอัพ
น้องอัพน้องอัพที่เล่นเป็นลูกอีท
น้องอัพ
อ๋อน้องอัพแล้วคนกลางคือ
อ่า น้องแน็กน้องแน็
น้องแน็
น้องแน็ก
กแน็กสรศักดิ์
กนะคะ
น้องแน็กเล่นเป็นลูกของน้องตวง
โอ้แล้วก็อาจารย์วิโรจน์แล้วก็
ครับ
ค่ะ
คุณตวงสาวิกานะคะ
คุณตวงในเรื่องเป็นจริงๆแล้วเป็นเรื่องเรื่องของเติ้งลี่จริงฮะที่เข้ามามีลูกในเมืองไทยอันนี้เราเราทำเป็นเรื่องซ้อนอีกทีหนึ่งเข้าไปฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะรวมไปถึงดารานักแสดงมากฝีมืออีกหลากหลายท่านเลยนะฮะในละครเรื่องนี้น้องๆมาถามน้องๆกันบ้างดีกว่าน้องๆอยู่ในสังกัดนะฮะมหามงคลฟิล์ม สตูดิโอ โปรดักชั่นนะฮะทางค่ายเนี่ยเห็นบอกว่าสอนเรื่องของ acting สอนเรื่องของการแสดงด้วยแอนโทยังไงบ้างเขาสอนยังไงบ้างคะ
อ่าเขาสอนให้ดีเลยครับ
อืม
เอ่อจริงๆอะตอนที่ผมอยู่ในเซตน่ะ
ค่ะ
เอ่อบางครั้งภาษาผมเขาช่วยผมทุกคนน่ะเอ่อในเซตเขาช่วยผม
ค่ะ
ให้พูดเอ่อเขาช่วยให้ผมฝึกบุคลิกให้เยอะมาก
อืม
แล้วเอ่อจริงๆผมมีความสุขด้วยตอนที่ผมอยู่ในเซตเพราะทุกคนช่วยผมเลยสอนให้ดีที่สุดเลยครับ
อ่าสุริลาในที่ค่ายช่วยสอนช่วย train อะไรยังไงบ้างคะ
โหหนูก็ต้องพี่ซันเลยค่ะพี่ซันสอนเก่งมากๆเลยค่ะสอนแบบ
ค่ะ
inside out outside in ว่าต้องแบบอารมณ์ข้างในต้องทำยังไงอารมณ์ข้างนอกต้องเป็นแบบไหนค่ะแล้วในตอนกองถ่ายก็จะเป็น มีพี่ๆคอยช่วยแบบบิ้วอารมณ์ด้วยค่ะ
อืมเนาะ
ก็ ตั้งใจแสดงอย่างเต็มที่เลยค่ะ
อ่าน้องเค้กล่ะ ทางค่าย
ค่ะ
train ยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนที่หนูเนี่ยได้ไปเรียนการแสดงนะคะตอนแรกเนี่ยหนูคิดว่าหนูอะต้องทำไม่ได้แน่ๆเลยแต่พอได้ได้ลองไปทำจริงๆแล้วเออเรามีอาจารย์ดีมีคุณครูดีมีทักษะการสอนที่ดีหนูก็เลยทำให้หนูเนี่ยรู้สึกว่าหนูเนี่ย
ค่ะ
เก่งขึ้น
ค่ะ
มีทักษะที่ดีขึ้นค่ะ
ต้องต้องขยายก่อนว่าเราทำในรูปแบบของเรียนการแสดงเข้าไปด้วยนะฮะในรูปแบบของหน้างานเนี่ยเรามีการซ้อมแพ็คอัพพื้นฐานก่อนเสร็จแล้วเราก็มี
อ๋อ ค่ะ
acting coach หน้างานมีผู้กำกับที่ดูแลภาพแล้วก็ยังมีผู้ที่จะไปประดิษฐ์เขาให้เขาให้เขาออกมาดูดีที่สุดในในทีวีอีกทีหนึ่งด้วยเพราะนั้นเป็นืเป็นงานค่อนข้างละเอียดอะซึ่งเราเปิดโอกาสให้นักแสดงหน้าใหม่เนี่ย
อ ม ค่ะ
นักเรียนการแสดงเราเนี่ยได้ร่วมงานกับมืออาชีพเพื่อให้เขาได้ได้รับเขาเรียกว่า
อืม
inner แล้วก็ในส่วนของการที่เขาจะถ่ายเทต่างๆเข้ามาเพื่อให้น้องเขาเป็นได้เร็วที่สุดหน้างานได้ด้วยครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าทางค่ายก็คือคล้ายๆกับโรงเรียนการแสดงด้วยแล้วก็ส่งน้องเพื่อปฏิบัติจริงด้วย
ผสมเข้าไป ใช่
โอ้โห
หน้าเซต แล้วเราก็สร้างแบรนด์ให้น้องแบบนี้ฮะก็คือน้องน้องมีโอกาสได้พัฒนาบุคลิกภาพได้ออกงานต่างๆเรื่องกิจกรรมต่างๆแล้วก็ฝึกบุคลิกภาพให้น้องเขามีความมั่นใจในการที่จะเป็นนักแสดงเป็นดารามืออาชีพได้ด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะน้องๆมาเรียนหรือว่ามาแสดงเนี่ยกี่ร้อยชีวิตแล้วคะ
จริงๆทำมาสิบ
โอ้ตั้งแต่เรื่องแรกเนี่ย
แรกๆเลยฮะแรกๆเลยฮะแต่น้องแอนโทมาอยู่กับเราประมาณ
อ๋อ
สี่ห้า เดือนใช่ไหมลูก
ค่ะ
เพิ่งมาจากฝรั่งเศสครับ
อ๋อเพิ่งมาจากฝรั่งเศสเลย
ถ้าเรารวมรุ่นแรกนี่ก็เป็นร้อยกว่าแล้วค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเรื่องนี้ก็เรื่องที่สิบสี่แล้วเนาะพี่ซัน
ค่ะเป็นไงบ้างคะกับค่ายของเราเนี่ยการเติบโต
ใช่เรื่องสิบสี่ เติบโตของเราเราเติบโตไปเรื่อยๆแล้วเรามีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ที่ชัดเจนครับพัฒนาการของเราเราคิดพล็อตเรื่องที่เป็นคอนเทนต์ที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
content creator ชั้นเยี่ยมเลยก็คือเป็นละครเทิดพระเกียรติสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็เป็นละครคุณธรรมเป็นละครสายมูในเรื่องเดียวกัน
อื
ซึ่งเราจะเห็นว่าละครคุณธรรมแต่
ม ค่ะ
ของประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยมักจะเป็นละครที่ไม่ใช่ละครสายมูหรือเป็นละครที่เป็นสายมูก็จะไม่ใช่ไม่ไม่ได้เน้นออกมาในแนวทันสมัย
ค่ะ
เราก็เลยเอาผสมผสานตรงแนวตรงนี้ขึ้นมาซึ่งละครเรามีทั้งหมดสี่ตอนก็จริงแต่ว่าแต่ละตอนที่ออกแต่ละครั้งเนี่ยสามารถดูและจบภายในหนึ่งตอนได้ด้วยและมีความต่อเนื่องกันทั้งหมดสี่ตอนได้ด้วยครับ
อืม นอกจากกรุ่นกลิ่นไอรักดอกเหมยแล้วยังมีละครเรื่องอื่นๆเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ เตรียมต่อเรื่องต่อไปเรากำลังเตรียมเรื่องเจาะเวลาหาแม่นาคนะครับซึ่งตอน้นี้เราก็ได้พี่จิ๊กนวรัตน์มาเล่นเป็นเป็นตัวเป็นตัวพล็อตเรื่องด้วยแล้วก็จะมีอภินิหารปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ
โอ ค่ะ โอ
แล้วก็ยังมีเรื่องในตานาคีซึ่งทำรณรงค์เรื่องการบริจาคดวงตาของสภากาชาดไทยด้วยครับ
้ ค่ะโอ้หลากหลายเรื่องแล้วก็แฝงคติดีๆนะฮะรวมไปถึงหลักการสอนด้วยแล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วยนะฮะถ้าน้องๆเนี่ยอยากจะมาเรียนหรืออยอยากจะแสดงกับทางค่ายต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างคะ
ครับแล้วก็ช่วยสังคมดีๆด้วยครับ ครับ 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 ก็ติดต่อไปที่เพจของมหามงคลฟิล์มครับหรือ add มาทาง Facebook ผมก็ได้ครับ S O N นะครับแล้วก็นารามินนะครับ N H A R A M I N นะครับนารามิน S O N นะครับ N H A R A M I N นะครับนารามินนะครับลองเข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็อยากให้น้องส่วนใหญ่ที่เข้ามานะครับผมก็จะไม่ใช่รับทุกคนนะครับเราอยากจะเลือกเลือกสังคมแล้วก็อยากให้น้องๆแต่ละคนที่เข้ามานั้นมีคุณภาพกว่าเราได้ด้วยครับ
ค่ะ อืมอ่ะน้องเค้กฝากผลงานของเราหน่อยลูก
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีละครเรื่องกุ่นกลิ่นไอรักดอกเหมยค่ะแล้วก็เรื่องต่อไปนะคะบุพเพนคราชค่ะ
อ่าบุพเพนคราชสอง
ใช่ค่ะ
นะฮะเร็วๆนี้ได้ชมกันน้องสุรีบ้าง
เช่นเจียนค่ะก็จะมีฉายทางช่องเก้าเร็วๆนี้ก็จะเป็นกรุ่นกลิ่นไอรักดอกเหมยค่ะแล้วก็กำลังจะฉะกำกำลังจะเล่นละครเรื่องบุพเพนคราชสองด้วยค่ะ
อ่าน้องแอนโท
เหมือนกันครับ <laughs> สามคน
<laughs> ผมเหมือนกันครับผมเอ่อผมจะเล่นคุณกลิ่นไอรักดอกเหมยแล้วก็เรื่องต่อไปคือบุพเพนาคราชสองครับผม
อ่าดรอีทค่ะ
ค่ะ ก็
เล่นทุกเรื่องครับ
<laughs> เล่นทุกเรื่องค่ะเป็นตัวแสดงหลักของมหามงคลฟิล์ม
เป็นภาคเป็นภาคบังคับ
อ่า
ค่ะ
เป็นภาคเป็นภาคบังคับภาคบังคับ
นักแสดงหลักเลย
ค่ะ
นะฮะอ่ะครูซานสุดท้ายอยากให้ฝากละครเรื่องกุ่นกลิ่นไอรักดอกเหมยด้วยค่ะ
สนุกสนานครับเดือนหน้าครับเทศกาลวันแม่รับรองว่าซึ้งสนุกสนานแล้วก็มีคติที่สอนใจได้ดีแล้วละครเราเป็นละครคุณธรรมด้วยที่สำคัญเป็นละครสายมูดูแล้วมหัศจรรย์ดูแล้วสนุกสนานดูแล้วมีคุณธรรมต้องละครค่ายมหามงคลฟิล์มครับ
วันนี้ต้องกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะฮะสำหรับผู้จัดคนเก่งของเราดรซันดรอีทนะฮะรวมไปถึงน้องๆทุกๆท่านจากละครเรื่องกุ่นกลิ่นไอรักดอกเหมยกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณค่ะ Channel ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งหมดลาไปแล้วค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
สวัสดีค่ะ